ก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดี วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอู่ช่างโก้เช่นเคยเนาะ โอ้ ทำรถโปรโมทไปมันก็เชิงจะมีปัญหาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวเจ้าของรถนะ สป. ไม่เคยว่า ไม่เคยพูด แต่ผมอยากถามว่าไอ้คนไม่รู้ ทำไมคุณพูดเกินดีใช่ปะ เก่งครับ ถ้าเก่งมาเลยครับที่อู่ คุณเรียกค่าแรงคุณมาเลย คุณจะเอาวันเท่าไหร่ เรียกมาเลยครับ ผมรับครับ ต้อนรับเข้าทำงานที่อู่ เรียกมาเลยวันละ 2,000 3,000 ก็ได้ครับ ผมกล้าจ่าย อย่าเก่งแต่พิมพ์ ผมคนจริงครับ อะไรที่ผมผิด ผมพร้อมแก้ไข ผมไม่เคยแก้ตัว แต่อะไรที่ผมไม่ได้ทำ แล้วคุณมาว่าผม รถไม่ดีอย่างงี้ ไอ้ไม่ดีอย่างงุ้น ไอ้ท่อปล่อยข้าวที่พวกคุณเห็นเลียในช่องเสี่ยดม ผมไม่ว่าไปว่าใครหรอกครับ คือบางทีแกไปปล่อยข้าว แกยังไม่รู้ระบบ แกไม่ได้ยกท่อขึ้นให้ข้าวมันไหลลงคืน ข้าวมันค้างปลายท่อ บางทีข้าวมันเปียกกลางคืน มันมีข้าวค้างปลายท่อครับ หรืออาจจะสับมอเตอร์ไม่สุด แค่นั้นเอง ที่ข้าวมันไหลปล่อยๆๆๆครับ แล้วไอ้ที่มันพันเกลียว ผมไม่รู้มันพันเพราะสาเหตุข้าวหรือมันพันเพราะอะไรครับ ของตรงนี้ ชุดตรงนี้อะ เปรียบเทียบกับคันนี้เนาะ มันปรับแต่งได้ครับพี่น้อง ถามว่าที่รถเป็นไร เจ้าของรถเขาโทรมาหาผมไหม โทรมาครับ ว่าหน้ามันช้า ว่ามันพันโม่ ผมก็บอกว่าถ้ามันพันหรือมันบ้วน ถ้าคือพันเนี่ย ถ้าสาเหตุที่มันพันเป็นกระโม่เลย คือมันเข้าปุ๊บแล้วมันพันข้างหน้า นี่มันม้วนออกมาข้างหลัง ผมก็บอกแล้วครับว่าให้ขยับลูกเกลียวไปหลัง แล้วก็ยกเอาแหวนหนุนตีนลูกปืนขึ้นครับ มันไม่มีรถที่ไหนดอก มาเลยจะไม่ได้ นี่เห็นไหม ท่านเห็นไหมครับนี่ เนี่ย เขารอยขนุนเนี่ย มันต้องมาหนุนขึ้นแบบนี้ครับ ถ้ามันชิดหลายมันก็หนีบ เวลากินข้าวหลายๆ แต่ว่าถ้าปากคุณเก่ง กินได้หลายไม่ได้ ตู้ไม่ได้น้อย เครื่องแค่นั้นครับ คุณอย่าเอาเงิน ก็เอารถสเปคหน่อยๆ ซ้ำนี่ไปเทียบกับสเปคใหญ่ๆ แล้วคุณมาพิมพ์คอมเมนต์ด่าผมว่าผม แล้วคุณมาเก่ง คุณมาเลย ผมให้วันละ 2,000 3,000 ผมก็จ้างครับ มาได้ครับที่อู่ แต่ว่าถ้ามาแล้วทำไม่ได้ ไม่ขออะไรมากนะครับ คืนให้ผมวันละ 3,000 ได้ไหม ที่ทำผมจ้างคุณน่ะ ครับ วันนี้ผมกำลังทำปานนะครับพี่น้อง เจ้าของแกมาเร่งครับ แกมาแกสีหน้าไม่ดีแล้ว ก็ไม่ได้ว่าหรอก ไอ้เราทำไม่ทัน ใครเขาก็อยากได้รถนะครับ ผมเร่งก็เร่งให้เต็มที่แหละ ของคันใหม่ครับ หนานี้แล้ว ช่างว่าลงทุนวางเปล่าแล้วปีนี้ อย่าด่าเด้อ หางานเข้าใหญ่ใหม่ให้เกี่ยวแทนแหละครับ วันนี้ก็รถแรงเกินครับ เอายันหมาไปก่อน เพลาขาดอีกเลยครับ เสี่ยบาสครับ เอาสอบถามเกี่ยวดันพันไหม โอ้
เกี่ยวดันไผว่าพัน
เออ มันพันเพราะเหตุหยัง คนมันแรงกว่ารถแม่นบ่
แรงกว่ารถ
เออ ก็รู้ว่าเห็นช่วงมันม่วนก็ชะลอจักหน่อยแหม แม่นบ่ เออ ก็คอมันกลืนไม่ทันน่ะ คันมันกลืนทันหลายก็เป็นไหนติดใด ติดคอโลดแล้ว <laughs> นี่ครับ ยันมาเกี่ยววันละจักไร่นะ เอาบอกพี่น้องไปดู แล้วเขาจะว่าโม้
20 30 ไร่
นี่ อันนี้ถึงกี่โมง 20 30 ไร่เนี่ย
เขาสิว่าโม้
เดี๋ยวก็จะว่าโม้ แต่ความจริงมัน แต่เห็นโพสต์ประมาณตี 1 หรือตี 2 นี่ต้องมี 40 หรือ 50 ครับ ยันมาตัวนี้ เขตบ้านไผ่ครับ ถ้าใครไม่เชื่อไปดูได้ ถ้าว่าไม่ได้ไปวิ่งตามเด้อ เดี๋ยวจะรู้ว่าวิ่งไวมีไว <laughs> เคยเห็นไหมครับ วิ่งจนริมระเบิดนะ ริมรูดนะ เออ ริมรูด เพลาขาดครับ ใส่เพลาไทย อันนี้เจอเพลานอกครับวันนี้ ซื้อเพลานอกมาเปลี่ยนเลย เดี๋ยวเพลาหน่อยๆ นี่เดี๋ยว อันนี้เพลาไทยไม่ใส่แล้วครับ ถ้าเพลานอกนิ้ว 2 เอาไม่อยู่ สงสัยจะต้องเป็นนิ้วครึ่งนะครับ เพลานอก แกก็ไม่เคยพูดอะไรหรอก คนที่เขาเข้าใจครับ แกมามีอะไรแกมาหาผมตลอดครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้องครับ เนี่ย เห็นไหม เขามีเงินล้านเจ็ดครับ ผมบอกให้กำเงินไปซื้ออู่ดังๆ อู่ใหญ่ๆ เลยครับ แกไม่ยอมครับ แกไม่ยอม <laughs> แกต้องให้ผมมาประกอบ ถึงจะเอาตู้มาจากอู่ลูกพี่ครับ ก็ต้องมีอะไรที่ผมเป็นคนทำด้วย แกถึงยอมครับ มีเงินกำเงินสดเลยครับ เครื่องแกซื้อมาให้ เอายันมาไปเกี่ยวรอเลยครับ มันทำไม่ทันครับ ต่างคนต่างเห็นใจกันแหละพี่น้อง ก็แกก็น้อยใจอยู่ แต่ว่าเราก็คุยกัน เราไม่ได้ไปด่ากัน เราเอาเหตุผลคนใหญ่มาคุยกันครับ เราอย่าเอาเหตุผลเด็กน้อยมาคุยกัน แล้วไอ้รถเป็นอะไรคนไม่รู้นะ แล้วคุณเอารถผมนะ ที่ผมทำไปนะ เนี่ย ผมจะให้ดูอะไหล่เก่า สป. ด้วยความว่าผมกลัวไม่จบนะ บางสิ่งบางอย่างผมไม่สามารถซื้อให้แกเปลี่ยนใหม่ได้ครับ เนี่ย ตอนเราทำเนี่ย เนี่ย ดูกองเศษของเก่านี่ครับ นี่ เนี่ย สภาพรถตอนมา จากคันไหนก็คันนี่ ตอนคุยกันนี่ หม้อน้ำหม้อออยล์เอาของเก่า หม้อกรองถังน้ำมันเอาของเก่า ผมเห็นไม่งาม ผมซื้อใส่ให้ใหม่หมด ถังน้ำมงน้ำมันใหม่หมดครับพี่น้อง ในเงิน 550,000 แต่นอกเหนือจากพวกปั๊มที่แรกว่าจะเอาของเก่าได้ มันไม่ได้ อันนั้น สป. แกต้องซื้อเพิ่ม เขาคุยกันเขาเข้าใจครับ แล้วเรื่องเงินเรื่องทองอะ ผมไม่ได้ไปทวงใครหรอก เพราะว่ารถมันกี่คันครับ บางทีผมก็โพสต์ อยากให้เอามาให้ทยอยให้ผมบ้าง คนที่ยังไม่ให้ผมเลย หรือว่าทำรถเมื่อเป็นแสน ให้ 2-3 หมื่นมันก็ไม่ไหวครับ แต่ไอ้คนที่เขาให้มาเรื่อย ผมไม่ได้ไปว่าครับ อย่าไปซีเรียส ถ้าเราคุยกันแล้ว เราอย่าไปเก็บตรงนั้นมาคิดว่า ครับ เราคุยกันแล้ว คนที่ให้ผมไม่ว่า ครับ ถึงจะให้มากให้น้อยก็ให้ผมก็ยังดี ครับ แต่ไอ้คนที่ว่าทำไปแล้วละหายเงียบไปเลย มัน มันก็พูดไม่ได้เนาะ ผมก็ต้องเข้าใจ ผมด่า ผมก็ไม่อยากไปผิดใจกับใครหรอก แต่ว่าผมต้องทำมาหากินอีกหลายปี ผมต้องซื้อขายของกับร้านอะไรอีกหลายปี ถ้าผมเสียเครดิตพี่น้อง คิดเอาครับ ถ้าผมเสียเครดิต ผมจะไปเอาอะไรกันไหน ใครเขาจะให้ผมมาทำรถก่อน ผมต้องหาเงินสดมาซื้อ ที่นี่ถ้าให้ผมยุ่งยาก ถ้าผมเบิกเงินไม่ได้จากลูกค้า ผมก็ไม่สามารถไปซื้อของได้ ที่นี่ถ้าอย่างเราเคยเอาของมาทำแต่ก่อน ผมไปครั้งเดียว ผมก็ได้ของมาทำ แต่ถ้ามีเงินสดหรือว่าให้ทยอยผมที่ 20,000 30,000 ผมจะไปซื้อของกี่รอบ แล้วผมต้องเสียเวลากี่ที่ครับ ก็ฝากให้คิด กับคนที่ว่าคอมเมนต์ว่าทางอู่ไม่ดี อันนู้นไม่ติด อันนี้ไม่หายครับ เดี๋ยววันอังคารผมไปหา สป. ครับ สายน้ำมันนี่ไม่ใช่เรื่องของผม ที่ว่าสายน้ำมันแตก สายน้ำมันรั่ว ที่สายน้ำมันแตก สายน้ำมันรั่ว เดี๋ยวผมทำสายแบบสายไฮดรอลิกไปขันให้ครับ เดี๋ยวไปไล่สายให้ใหม่ ผมอยากให้จบ ผมอยากให้ดี เพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยดูคลิป ผมไม่เคยอะ ผมเห็น สป. ไปทำฝาตู้ให้แก ก็มาเห็นรถแกเกี่ยวปีที่แล้ว เข้าไปดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับ พอดีก็ติดต่อกันคุยกันมาเป็นปีเลยล่ะครับ แกก็เอารถมา ผมก็รับปากว่าจะทำให้แก ทีแรกว่าจะเอามาบิ้วครับพี่น้อง ผมมาดูแล้วจักจะให้ผมบิ้วยังไง บิ้วไปผมก็คิดว่ามันจะไม่จบยิ่งกว่าเก่า แล้วคุณอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบครับ เงินสับนี่ 550,000 แล้วคุณเอาเงิน เอาผมไปเปรียบกับรถรุ่นนู่น ไปเปรียบกับรถรุ่นนี้ ก็เงินเป็นล้านครับ คุณบอกให้เขาซื้อใหม่ ได้รถดีๆ คุณเอาเงินไปให้เขาทั่ว คุณเอาเงิน 500,000 ไปซื้อรถใหม่ได้ไหม เอาถามหนุน ถามคนเข้ามาหนุน ถามเสี่ยบาสหนุน <laughs> เอาคุณเอาเงิน 500,000 ไปซื้อได้ไหม เอาเสี่ยบาสมีเงิน 500,000 ไปซื้อรถใหม่ได้ไหม เอา ก็บอกว่าเอาเงิน 500,000 ไปเทียบกับเงินล้าน ทำไมไม่เอาเงินไปออกอู่นู่น ทำไมไม่เอาเงินไปออกอู่นี่ เอา แล้วคุณว่าแค่มีเกินกันกี่บาท ไอ้คำว่ามีกี่บาทของคุณมัน 800,000 900,000 นะ คุณเอารถ นี่ อันนี้แค่ตู้ปลาค่อ 900,000 นี่ เอา พี่น้อง เนี่ย ตู้ปลาค่อใบเนี่ย 900,000 ยังบ่ได้เกี่ยวเลย <laughs> นี่เห็นไหมว่าเราอ่างๆ นี่ครับ ผมก็เห็นใจ เห็นใจจริงๆ ผมถึงหางานใหม่เสี่ยบาสเกี่ยวครับ คือเราเอาเหตุผลคุยกัน มันเหลือแต่จะนอกเลยครับ วันนี้ใครยังเนี่ย แกมาแกก็ยังว่าแกต่อว่าผม ผมก็เลยบอก ผมก็เพิ่งมาจากโรงพักเนาะพี่น้อง วันนี้เพิ่งจบเรื่องครับ ที่รถชนกัน จบเรื่องจบราววันนี้แหละ จบแล้วครับ ก็วะสมองไปหนึ่งเรื่องแล้วครับ ใครจะว่าจะด่าจะอะไร ผมไม่ซีเรียสดอก แต่ว่าในมุมมองของผมให้ผมพูดบ้าง ถ้าคุณไม่เคยสัมผัส คุณไม่เคยอยู่กับผม คุณไม่เคยเข้ามาอู่ผม คุณอย่าเพิ่งตัดสินแค่คุณเห็นคลิปแค่ไม่กี่นาที แค่นั้นครับ แล้วคุณอย่าเพิ่งติว่าอันนู้นอันนี้ แล้วคุณเอารถเครื่องสี่สูบ 117 แรงไปเปรียบเทียบกับเครื่อง 270 แรง มันเทียบกันไม่ได้ดอก คุณเอาสเปครถราคา 500,000 ไปเทียบกับ 2 ล้านเขา มันจะเทียบกันยังไงครับ เราทำส่ำนี้เราถือว่าเราเอาใจช่วยกันสุดแล้วครับ ผมไม่ได้อยากดังหรอกพี่น้อง พี่น้องมาดูรถในอู่ ผมไม่ได้คุยดอก แต่ว่าผมไม่ได้อยากดังถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปเกาะกระแสใครดังครับ คือทำเราทำด้วยใจ เราไม่ได้มาทำด้วยน้ำลายครับ แล้วที่คอมเมนต์พิมพ์สนุกมือว่าด่าผมอย่างงุ่นอย่างงี้ ว่าผมอันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ เอาแบบนี้ในทางกลับกัน คุณต่อได้ไหม เดี๋ยวผมหาเงิน 550,000 ไปให้คุณต่อครับ แล้วทำให้ได้เหมือนผมนะ ถ้าทำไม่ได้อย่ามาปากครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ บางทีคนเราในมุมมองของผมให้ผมพูดบ้างครับ หลายเรื่องหลายอย่างครับ ผมทำผมเต็มที่ ผมอดหลับอดนอน ไม่ต้องถามดอกว่าผมได้กำไรหรือขาดทุนครับ ไม่ต้องสืบ กำไรครับ แสนแสนครับ กำไรแสน กำไรเดี๋ยวเอารถปิกอัพไปเข้าไฟแนนซ์ 100,000 มาทำรถ คิดแค่นั้นพอ จักกำไรหรือขาดทุนครับ เอารถกระบะไปเข้าไฟแนนซ์ครับ 100,000 มาจ่ายค่าแรงลูกน้องครับ ผมไม่เคยมาพูดดอก แต่มันอึดอั้นตันใจแล้วคลิปนี้ครับ ใครจะว่าผมโง่ก็ช่างครับ คือคนเรารับปากเข้าไปแล้วว่าเอาราคานี้เราทำได้ มันจะขาดทุนหรือได้กำไรผมก็ต้องทำในข้อตกลงที่อันไหนของเก่าของใหม่ แต่ของเก่าเราก็ว่ากันไป มันไปเสียเราก็ตามไปซ่อม ถามว่าเวลารถมีปัญหาโทรหาผม คำปรึกษาผมให้ไหม ผมให้คำปรึกษาตลอดครับ ไอ้ท่อปล่อยเขาที่มันสาดนั่นนะพี่น้องเอ้ย อย่าไปโง่หลาย ผมบอกเลย แต่แค่ใบเกี่ยวมันสูงคุณตัดลง ผมก็บอกแกแล้วว่าให้แกตัดลง แกไม่ได้เอารถเข้าบ้าน แล้วที่ไม่คืนที่เห็นในคลิปเอา ที่มันสาดยังไงนั่น ไปดูฟางกับปลายท่อเด้อครับเด้อ ฟางมันพันปลายท่อ แล้วทีนี้ใบเกี่ยวมันก็สูง มันก็ยิ่งตะกระเด็นเยอะครับ แค่ตัดใบเกี่ยวลงมันก็จบแล้วครับ ถ้าคนที่เขามีรถ ผมดูบางคอมเมนต์ ผมว่าสุดนั่นแหละ คือคนเขาผ่านการขับรถมา คนเขาผ่านงานมาครับ แค่ตัดใบเกี่ยวมามันก็เลิกสาดแล้วครับ ผมก็ถามแล้ว จะให้ผมตัดไปสั้นเลยก็ไม่ได้ ผมก็บอกตั้งแต่ที่แรกแล้ว ก็ถ้ามันยังกระเด็นก็ตัด ผมก็ตัดลงให้แล้ว ถ้ามันกระเด็น เราก็ตัดลงอีกจักหน้อยครับ ตัดเยอะหลายก็ไม่ดี เวลาข้าวเต็มอุ้มมันไหลลงคืนครับ มันไม่สาดออกครับ ก็แล้วแต่จะพูด แล้วแต่จะว่าครับ แต่ว่าถ้าแน่มา ผมไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดกับใครครับ ผมขอให้มาทำงานกับผมแค่นั้นพอ ทำได้อย่างกับปากพูดครับ วันละ 3,000 ก็จ้างได้ครับ แต่ว่าทำให้ได้ดิครับ ทำให้ได้เหมือนที่ผมทำดิ แต่ถ้าทำไม่ได้ที่ไอ้พวกที่คนมา แต่คนเป็นเขาไม่เคยว่าหรอกพี่น้อง คนมาเป็นเขามาดูคลิปเขามีแต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นนะ ผมรู้นะ จากการคอมเมนต์นะ คนที่เขาเป็นงานครับ คนที่เป็นงานเขาคอมเมนต์นี่ ผมว่าสุดเลย ผมดีใจครับ บางคนที่เขาเข้าใจที่เขาเรียนรถนะ แล้วก็ฝากครับ อย่าเอาเงิน 5 บาทไปเทียบกับเงิน 20 บาทครับ มันเทียบกันไม่ได้ ให้เข้าใจตรงนี้ได้ ลองมีเงิน 5 บาท ถือไปซื้อขนมถุง 20 บาทดู คนเป็นหนี้ไหม คิดแค่นั้นพอ คุณก็ต้องเป็นหนี้นะ แล้วคุณเป็นหนี้ ก็ไอ้คุณมีตังค์ 5 บาท แล้วคุณก็ซื้อในราคาที่คุณมี 5 บาท ทำในของราคาคุณ คุณถึงว่าคุณจะได้ซ่อมบ้างอะไรบ้าง คุณก็ยังไม่ต้องไปเป็นหาเงินไปจ่ายแค่อีก 15 บาทหรอกครับ มันสบายใจกว่ากันครับ ก็ฝากบ้างครับ ในมุมมองของผม ไม่ได้อยากมาผิดใจกับใครครับ เดี๋ยววันอังคารครับ คนอย่างผมพร้อมลุย พร้อมรับจบครับ ไม่ดีผมไปหา ปากช้า ผมก็โทรคุยกันเลยครับ แล้วผมไปดูให้ สายคอนโทรลที่ว่าแข็ง ผมก็ไม่ได้เครียดกับแกหรอกครับ ผมไม่ได้เครียดกับใครหรอก แต่ว่าที่ว่าแข็งก็คือก่อนรถออกไปจากอู่ ผมก็บอกแล้วว่า สป มันแข็งนะ มันห่างครับ แกว่า อุ้ย ด่วนไปเกี่ยวข้าว เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังครับ แล้วประเด็นดราม่าคุณมาทีหลัง มันก็ไม่ถูกต้องครับ ไอ้ปากหนีบน่ะ ผมอยากถามรถใครเรื่องว่าที่เกี่ยวไม่เคยติดปาก ลองบอกผมมาดูเลย เห็นเขาล้มสองชั้นสามชั้น เขาสอบๆ แล้วไปไถ ไปใส่กระทุ้งใส่น่ะ ไม่ติด ลองบอกผมมาดู รถใครไม่ติด เออ แค่นั้นแหละครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะ คนจะว่าก็ว่าไปครับ คนไม่เข้าใจครับ สำหรับท่านผู้ดูทั้งหลายก็ ยังรับสมัครงานอยู่ที่อู่อยู่นะครับ ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้พี่น้อง จะทำงานต่อครับ ฝนก็จะตกแล้วนี่ ฟ้าครึมๆ ครับ จะเร่งทำนี่วันอังคารตอนเช้าจะไปหาแก ถ้าไม่ตอนเช้าก็เดี๋ยวโทรไปก็น่าจะได้ไปตอนบ่ายครับ รอดูครับ ว่าผมจะเอารถกลับบ้านมาได้ตอนไหน เครื่องพังครับ ฝนตกครึ้มอยู่นี่ เดี๋ยวเครื่องไปใส่รถครับ เอารถกลับบ้านมาแล้วมันยังสบายใจพี่น้อง รถผมเครื่องพัง เจ็บครับ ปีนี้เจ็บช้ำ เจ็บสุดๆ ครับ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้แหละครับพี่น้อง แล้วฝังลูกเกี่ยวให้เสี่ยบาสครับกัน ครับ สวัสดีครับผม